สวัสดีค่ะชื่อซาร่าทุสลาค่ะก็เป็น,รนเราัเซร์ยูเนี่ยค่ะทางซาร่านะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะก็คือวิวา,าค่ะภาษาก็เป็นน้ำอ่อนที่มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะอัดชี่สก็จะมีเกลืออ่อนด้วยที่ผสมลงไปนะและความ,ม,วามเข้มข้นเนี่ยก็เลยทําให้เรา,เามีความสดใสแล้วก็ไม่แก่ด้วยก็คือต่อต้อานอนุมูลอิสระค่ะ คือดื่มแล้วสวยด้วยถ้าผู้ชายดื่มก็จะหล่อด้วยค่ะ,ะค่ะไตยชัชดาพรค่ะก็วันนี้นะคะมีโอกาสได้มานานี้ก็รู้สึกดีนอย่างนี้เลยนะคะสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกท,ท่านด้วยรวมถึงท่านประธานด้วยนะคะต้องบอกว่าไตา้่ยเป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางเยอะมากแล้วก็พยายาม ทดลองในตลอดเวลาว่าเราเหมาะกับอะไรแล้วก็สภาพผิวคนไทยนเนี่ยเหมาะกับอะไรที่สุดนะคะสายก็เลยค้นพบว่าอะไรก็ตามที่มาจากธรรมชาตินเนี่ยดีที่สุดสายก็เลยพยายามลีกเลี่ยงเครื่องสำอางหรือว่าอะไรที่เป็นสารเคมีก็เลยเลื่กงที่ใช้สบู่ตัวนี้นะคะเพราะว่าสบู่ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรไทยอย่างน้อยเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าไม่แพ้แล้วก็ดีต่อสภาพผิวค่ะอยากให้ลองมาดูนะคะ ัสดีค่ะสำหรับน้องอนนานะคะน้องแอนานะภัณฑาค่ะตอนนี้ก็แอร์โฮสเตดอยู่นะคะจากที่เป็นแม็กซ์สามแม็กซิมมาก่อนแล้วก็พี่เต้ก็เป็นแอร์โสเตดแต่ตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณก่อนแล้วก็พี่แก้วแล้วก็พี่โนอานะคะที่แนะนำให้เรารู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆวีว่าน้ำดื่มวีว่าสกัดจากเบอร์รี่นะคะทานแล้วก็ทั้งสวยทั้งรวยค่ะก็อยากให้ลองได้ทานกันแล้วก็จะได้รู้ว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยหาได้ที่ไหค่ะง่ายๆเลยค่ะวีว่านะคะ